สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลามซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจญีฮัสนันโบเกียมูอิสซัดดีนวัดดอลละแห่งบรูไนดารุสลามบรรดาเสรีเบกวันในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลาม หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวบรูไนดารุสลาม ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรกับบรูไนดารุสลามซึ่งถือเป็นประเทศแนวหน้าด้านเสถียรภาพความมั่นคงในหมู่ประเทศแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกัน จึงเป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศและประชาชนของเราได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง กอบกับการแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยือนระหว่างกันในทุกระดับรวมทั้งการสนับสนุนของฝ่าพระบาทได้ยังประโยชน์เป็นอเนกประการต่อความร่วมมือในระดับทวิภาคีและภายในกรอบความร่วมมืออาเซียน เราจะยังคงมุ่งมั่นยกระดับความร่วมมือทั้งในด้านการค้าการลงทุนความมั่นคงทางอาหารและสิ่งแวดล้อมอันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียว ในโอกาสการเฉลิมฉลองวันชาติและวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวญี่ปุ่น มิตรภาพสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นที่มีมาอย่างยาวนานมั่นคงนั้น นอกจากจะจรรโลงเสริมสร้างด้วยสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพระราชวงศ์ของเราทั้งสองแล้ว ยังตั้งมั่นอยู่ด้วยมิตรไมตรีและการติดต่อสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับประชาชนรวมทั้งความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับอีกด้วย หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์กอบกับความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านระหว่างกันโดยเฉพาะด้านการค้าและการลงทุนสิ่งแวดล้อมการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการเกษตรและป่าไม้จะเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่สี่ วันนี้เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่สี่ ซึ่งมูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงครามคณะสัตวแพทยศาสตร์สมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์และสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมถึงประชาชนให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงทำให้ผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและวิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอันจะส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจะนำไปจัดทำวีลแชร์ให้แก่สัตว์พิการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมทั้งสนับสนุนโครงการธนาคารเลือดเพื่อสัตว์เลี้ยงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัข จากนั้นทรงร่วมวิ่งระยะทาง สิบ กิโลเมตรโดยจุดสตาร์ทเริ่มที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านหน้าหอประชุมใหญ่ไปตามเส้นทางถนนจันทรสถิตเลี้ยวขวาหน้าสำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมทางเกษตรเข้าถนนสุธรรมอารีกุลผ่านถนนไพฑูรย์อิงคสุวรรณ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพันธ์ถนนสุวรรณวาจกกสิกิจเข้าทางคณะวนศาสตร์กลับเส้นทางเดิมและเข้าจุดเส้นชัยณอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยกิจกรรมครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นสามประเภทได้แก่ระยะทางสิบกิโลเมตรระยะทางห้ากิโลเมตรและระยะทางสามกิโลเมตร เมื่อทรงวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึกและโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสุนัขหลวงวินเทอร์ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันระยะทางสิบกิโลเมตรประเภทชายประเภทหญิงและประเภทนักวิ่งพร้อมสุนัข โอกาสนี้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อสมทบทุนในกิจกรรมของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและทรงเป็นแบบอย่างให้กับประสบนิกรชาวไทยให้หันมาสนใจในการออกกำลังกายรวมถึงการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้าทูลละอองพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องกรีนซาลอน โรงแรมแกรนด์รีสอร์ทบารากาส พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสาวพันนภาจันทรารม เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิส ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมแกรนด์รีสอร์ทบารากาส ไปออโตกริลรัชเตเชอร์แฮร์ริสแบ็กนอร์ทไปนครซูริก เวลา สิบสองนาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานซูริก นครซูริก นายอูสแฮซิก หัวหน้าห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานซูริก นางสาวพันนภาจันทรารม เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูต และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วย ผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าเจ็ดหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินจากนครซูริก สมาพันธรัฐสวิส กลับประเทศไทย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์วิจัยเนสเล่เมืองโลซาน พบว่าอาหารเป็นเรื่องสำคัญ ทำให้มนุษย์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เนสเล่พยายามค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยคำนึงถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของผู้บริโภคนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ลดการใช้น้ำตาลและเกลือในปริมาณมาก ช่วยชีวิตมนุษย์ให้สุขภาพดี มีอายุยืนยาวและไม่อ้วน พยายามคิดค้นบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และย่อยสลายง่าย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่วนที่องค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์น การค้นคว้าวิจัยของเซิร์น เรื่องจักรวาล และการกำเนิดของมนุษย์ ช่วยให้เรามีความรู้เกี่ยวกับตัวเราว่ามาจากไหน เรียนรู้ดวงดาว และยังมีผลพลอยได้จากการค้นคว้าวิจัยนี้ ทำให้พบรังสีหรือคลื่นแสงต่างๆที่นำไปใช้ประโยชน์ เช่นรักษาโรคมะเร็ง การสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์ ทำให้เกิดเว็บไซต์ที่ขณะนี้นำไปใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประเทศไทยร่วมมือกับเซิร์น เสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นแล้วหกครั้ง ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้นักวิจัยของประเทศไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานวิจัยและพัฒนากับเซิร์น ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล ณ ศาลา สิบเอ็ด วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดีศรมหิต อดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และหม่อมแหวนสุรีชยางกูลณอยุธยา สกุลเดิมบุญยมาลิก และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินี และทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคม จนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลสิ้นชีพิตักษัยด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริชนสา เก้าสิบสี่ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอภพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจโทอานันท์สุวรรณชาตรีจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์สุนทรกิจ สิบตำรวจโทคณิศรสุวรรณรัตน์ สิบตำรวจโทสหภาพเกิดทิพย์ สิบตำรวจโทเทพพิทักษ์วิสุทธิ์ สิบตำรวจตรีอำนาจโอมณีและสิบตำรวจตรีธนกฤษลิ้มสันติธรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลอบวางระเบิดบริเวณริมถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงหน้าร้านมินิบิ๊กซีสาขาบันนังสตาหมู่ที่สองตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา พระมหากรุณาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเจ็ดรายได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ